สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับพวกเราค่ะใน
สวัสดีค่ะ Fluffy
Fluffy
Fluffy Resort นะ
Resort นะ
Resort EP 3 แล
คะ
คะ
้ว
ชื่อธุรกิจนะคะคือ Fluffy Resort ค่ะ ที่อยู่นะคะ 99 หมู่ 1 ตำบลสวนผึ้งนะคะอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี 70180 ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็แผนธุรกิจนี้นะคะ แล้วก็นำเสนอต่ออาจารย์เกรียงศักดิ์อาภามงคลค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินธุรกิจสำหรับนักธุรกิจยุคใหม่ค่ะ
ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ ก็คือ 1 นะคะ เพื่อเป็นการอธิบายแนวคิดสำคัญของธุรกิจค่ะ 2 นะคะ เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการดำเนินธุรกิจค่ะ 3 ค่ะ
3นะคะเพื่อทราบถึงการวางแผนแล้วก็การดำเนินธุรกิจนะคะ4เพื่อศึกษากระบวนการการบริหารการจัดการนะคะแล้วก็5ค่ะเพื่อศึกษาเงื่อนไขที่มีผลต่อการดำเนินธุรกิจค่ะ
ค่ะ โดยมีเงื่อนไขดังนี้นะคะ 1 นะคะ อัตราการเข้าพักประมาณ 75-80% ของห้องพักค่ะ 2 นะคะ คืนทุนระยะเวลา 5 ปีค่ะ 3 ค่ะ สร้างรีสอร์ทให้เสร็จภายในระยะเวลา 4 ปีนะคะ 4 ค่ะ หลังเปิดให้บริการทำรีสอร์ทนะคะ เป็นที่รู้จักภายในเวลา 1 ปีค่ะ
ความเป็นมาของธุรกิจนะคะประวัติของกิจการผู้เริ่มกิจการนะคะก็คือเนื่องจากผู้ริเริ่มธุรกิจมีความชื่นชอบในการเลี้ยงแมวจึงนำความชอบส่วนตัวนะคะมาทำเป็นธุรกิจเพื่อสร้างรายได้แล้วก็ต้องการตอบสนองต่อผู้ที่ชื่นชอบในการพาสัตว์เลี้ยงมาเที่ยวพักผ่อนนะคะ
แล้วก็ความคิดนะคะในการที่ก่อตั้งกิจการเนี่ยนะคะ คือผู้ริเริ่มนะคะ ชื่นชอบการท่องเที่ยวและ พาสัตว์เลี้ยงนะคะ ไปท่องเที่ยวด้วยกันจึงเกิดความคิดที่จะสร้างรีสอร์ทนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวที่อยากจะพา
สัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยงไปด้วยนะคะ จึงเกิดเป็น Fluffy Resort ค่ะ หนูคือตัวแทนของ Fluffy Resort ค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สรุปผลการดำเนินการที่ผ่านมาของธุรกิจนะคะ ก็จะมียอดรายได้นะคะ อยู่ที่ 20 ล้านค่ะ กำไรสุทธินะคะ จะอยู่ที่ 1,600,000 ค่ะ สินทรัพย์รวมนะคะ จะอยู่ที่ 50 ล้าน แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นรวมนะคะ จะอยู่ที่ 50 ล้านค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ ก็จะมี 1 นะคะ สร้างบ้านค่ะ ระยะเวลาดำเนินการอยู่ที่ 1 ปีค่ะ คาดว่าแล้วจะเสร็จนะคะ 1 มีนาคม 2565 ค่ะ ตกแต่งภายนอกและภายในนะคะ ระยะเวลาดำเนินการอยู่ที่ 1 ปีค่ะ คาดว่าแล้วเสร็จนะคะ จะอยู่ที่ 1 มีนาคม 2566 ค่ะ ติดตั้งระบบไฟน้ำและรักษาความปลอดภัยนะคะ อยู่ที่ระยะเวลาดำเนินการ 6 เดือนค่ะ ที่คาดว่าแล้วเสร็จนะคะ ก็คือที่ 15 กันยายน 2566 ค่ะ สร้างสระว่ายน้ำใช้ระยะเวลาดำเนินการ 6 เดือน ระยะเวลาที่คาดว่าจะเสร็จแล้วนะคะ ก็คือจะอยู่ที่ 22 มีนาคม 2567 ค่ะ แล้วก็ตรวจสอบและทดลองระบบนะคะ จะอยู่ระยะเวลาดำเนินการนะคะ 3 เดือนค่ะ แล้วก็ที่คาดว่าแล้วเสร็จนะคะ อยู่ที่ 22 มีนาคม เอ้ย 22 มิถุนายนนะคะ 2567 นะคะ รวมระยะเวลาทั้งสิ้น 3 ปี 3 เดือนนะคะ คาดว่าแล้วเสร็จนะคะ อยู่ที่ 5 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ด้านบริการนะคะ ก็จะมีรายละเอียดบริการนะคะจะมีบ้านพัก 12 หลัง มีห้องอาหารเปิดบริการตั้งแต่ 7 โมงถึงบ่าย 2นะคะ มีสระว่ายน้ำ มีคาเฟ่แมว มีบริการปาร์ตี้บาร์บีคิว มีคอนโดแมวค่ะ มีบริการอาบน้ำน้องแมว มีร้านขายของฝากของที่ระลึกนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Fluffy Resort ค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ จะมีการแสดงแมวให้ความรู้เกี่ยวกับสายพันธุ์แมวค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการแบ่งส่วนตลาดนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยอยู่ที่ 80% และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอยู่ที่ 20%ค่ะ แนวโน้มทางการตลาดนะคะ พฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปของผู้คนนะคะ ที่หันมาให้ความรักความอบอุ่นกับสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็ผู้คนที่นิยมเที่ยวคาเฟ่ค่ะ ตลาดเป้าหมายนะคะ จะมีนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการเดินทางไปกับสัตว์เลี้ยงเพื่อการพักผ่อนและก็ต้องการที่จะใกล้ชิดกับธรรมชาติค่ะ ลักษณะทั่วไปของลูกค้านะคะ จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะ ที่เดินทางท่องเที่ยวและพักผ่อนกับสัตว์เลี้ยง มีกำลังจ่ายและชอบความสะดวกสบาย ต่อไปค่ะ คู่แข่งขันของเรานะคะ จะมีไฮซีนรีสอร์ทค่ะ บ้านทันทรัตน์นะคะ แล้วก็ขุนเขาตำนานไพรรีมองรีสอร์ทนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ รายละเอียดการเปรียบเทียบกับคู่แข่งขันนะคะ ก็จะมีด้านบริการ ด้านราคา แล้วก็ด้านช่องทางการจำหน่ายนะคะ ด้านราคาค่ะ ด้านราคาของเรานะคะ ด้านบริการก่อน ก็คือธุรกิจของเรานะคะ จะมีห้องอาบน้ำแมวค่ะ คู่แข่งขันรายที่1นะคะ จะมีห้องอาหารค่ะ คู่แข่งขันรายที่2นะคะ จุดกางเต็นท์ และคู่แข่งขันรายที่3นะคะ คือห้องอาหารเช่นกันค่ะ ด้านราคาธุรกิจของเรานะคะ จะอยู่ที่ราคา 3,500 บาทค่ะ คู่แข่งขันรายที่1นะคะ จะอยู่ที่ 3,500 บาทเช่นกันค่ะ คู่แข่งขันรายที่2อยู่ที่ 1,800 บาท และคู่แข่งขันรายที่3นะคะอยู่ที่ 1,282 บาทค่ะ ส่วนต่อไปค่ะ ด้านช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะของธุรกิจของเรานะคะจะเป็นการออนไลน์และ Walk in ค่ะ คู่แข่งขันรายที่2นะคะ ออนไลน์ Walk in คู่แข่งขันรายที่3 ออนไลน์ Walk in และคู่แข่งขันสุดท้ายนะคะ ออนไลน์ Walk in เช่นกันค่ะ ด้านการส่งเสริมการตลาดนะคะ ธุรกิจของเราคือโฆษณาออนไลน์ ออฟไลน์ คู่แข่งขันรายที่ 1 2 3 นะคะ โฆษณาออนไลน์และออฟไลน์เช่นกันค่ะ การวิเคราะห์ปัจจัยของธุรกิจนะคะ หรือ SWOT analysis นะคะ ก็จะมีปัจจัยการพิจารณานะคะ ด้านการบริหารจัดการนะคะจุดแข็งของเรานะคะ มีส่วนร่วมกันทุกภาคส่วนค่ะ จุดอ่อนนะคะ เป็นนักธุรกิจมือใหม่ค่ะ ด้านการตลาดนะคะ จุดแข็งของเรานะคะ มีคอนเซ็ปต์ที่ชัดเจนค่ะ แล้วก็จุดอ่อนคือราคาที่สูงค่ะ ด้านการบริการนะคะ จุดแข็งของเรามีรูปแบบการบริการที่หลากหลาย และจุดอ่อนนะคะ ไม่ครอบคลุมกับสัตว์บางประเภทค่ะ ด้านการเงินนะคะ จุดแข็งของเราคือมีกำลังในการลงทุนสูง แล้วก็ด้านจุดอ่อนนะคะ คือทำให้มี คืนทุนช้าค่ะ ค่ะ รายนามคณะกรรมการบริษัทนะคะลำดับที่1ค่ะ คือนางสาวสนีจันแก้วนะคะตำแหน่งเจ้าของกิจการลำดับที่2นะคะ นางสาวณัฐกมลโฉมศรีนะคะตำแหน่งหุ้นส่วนค่ะ และ3นะคะ นางสาวนพพรทบด้านนะคะตำแหน่งนะคะหุ้นส่วนเช่นกันค่ะ ต่อไปค่ะ รายชื่อผู้ถือหุ้นนะคะ ก็จะมีนางสาวอุษณีจันแก้วค่ะ2นางสาวนพมลโฉมศรี3นางสาวนพพรทบด้านค่ะ เป็นนะคะเป็นแผนผังองค์กรนะคะ ก็จะมีเจ้าของธุรกิจค่ะ ก็จะมีหุ้นส่วนค่ะ ก็จะมีงานบริการส่วนหน้านะคะ แล้วก็จะมีอาหารและเครื่องดื่ม แม่บ้านค่ะ แล้วก็อื่นๆนะคะ งานบริการส่วนหน้าเขานะคะ ก็จะมีแบ่งย่อยออกมานะคะ ก็จะมี front desk ค่ะ แคชเชียร์ อาหารและเครื่องดื่มก็จะมีเชฟ waiter waitress ค่ะ สจ๊วตนะคะ แม่บ้านก็จะมี room attendant แล้วก็ลินินค่ะ อื่นๆนะคะ ก็จะมี sales marketing นะคะ maintenance นะคะ แล้วก็ security ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ วิสัยทัศน์นะคะ เป็นโรงแรมทางเลือกของคนที่รักสัตว์เลี้ยงค่ะ ภารกิจของเรานะคะ 1. ให้บริการห้องพักที่สะอาดสะดวกเอื้อต่อสัตว์เลี้ยง 2. เน้นการบริการที่ดี สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า และสร้างความมั่นใจให้แก่ลูกค้าค่ะ 3. ค่ะ มุ่งพัฒนาบริการให้ลูกค้าเปรียบเสมือนคนในครอบครัวค่ะ เป้าหมายทางธุรกิจนะคะ เป้าหมายระยะสั้นค่ะ คือ 1-3 ปี มีฐานลูกค้าเป็นที่รู้จักค่ะ เป้าหมายระยะที่2นะคะ 3-6 ปีนะคะ เป็นหนึ่งในตัวเลือกของนักท่องเที่ยวที่มาสวนผึ้งค่ะ เป้าหมายระยะยาวค่ะ 6-10 ปี ติดอันดับ 1 ใน 5 ที่มีนักท่องเที่ยวค้นหามากที่สุดค่ะ เป็นแผนการตลาดค่ะ เป้าหมายทางการตลาดนะคะ อัตราการเข้าพักของลูกค้านะคะ ไม่น้อยกว่า 75% ของห้องพักค่ะ แล้วก็ลูกค้ามีความจงรักภักดีต่อแบรนด์ค่ะ แล้วก็ข้อต่อไปนะคะ การกำหนดลูกค้าเป้าหมายค่ะ คือมีนักท่องเที่ยวชาวไทยที่มีความชื่นชอบการเดินทางท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆนะคะ กับแมวเพื่อการพักผ่อนชอบการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายค่ะ มีรสนิยมในการเลือกที่พักที่มีความทันสมัย สไตล์มินิมอล ชอบความสะดวกสบาย ชอบการบริการที่ดี และมีงบในการใช้จ่าย กลยุทธ์ทางการตลาดนะคะ กลยุทธ์ด้านการบริการ มีห้องอาหารเปิดบริการอาหารเช้าตั้งแต่ 7 โมงถึงบ่าย 2นะคะ อุปกรณ์ในห้องอาหารมีรูปสัญลักษณ์เป็นรูปแมวค่ะ เย็นนะคะ มีปาร์ตี้บาร์บีคิว มีคาเฟ่แมวนะคะ เปิดบริการทุกวัน 9 โมงถึง 6 โมงค่ะ มีบริการอาบน้ำให้แมวค่ะ กลยุทธ์ด้านราคานะคะ ตั้งราคาต่ำกว่าคู่แข่ง10%เพื่อดึงลูกค้าค่ะ แสดงภาพลักษณ์ของรีสอร์ท เนื่องจากกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ค่อนข้างที่จะชัดเจน ตั้งราคาต่ำลงมานิดหน่อยสำหรับช่วงฤดูกาลที่ยอดขายน้อยค่ะ แล้วก็ตั้งราคาสูงกว่าปกติเล็กน้อยในช่วงฤดูกาลที่ยอดขายดี ต่อไปค่ะ กลยุทธ์ด้านช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ มีทั้งออฟไลน์และออนไลน์ค่ะ ออฟไลน์นะคะ ตั้งบูธตามงานต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าจองห้องพักค่ะ ออนไลน์นะคะ เพจ Facebook นะคะ แล้วก็ Instagram เว็บไซต์ของรีสอร์ทค่ะ กลยุทธ์ด้านการส่งเสริมการตลาดนะคะ การให้คูปองส่วนลดเพื่อใช้ในการเข้าพักครั้งต่อไปค่ะ ภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ เพื่อจูงใจให้ลูกค้าอยากจะเข้ามาพักที่โรงแรมของเรา หรือการลดราคาของห้องพัก หรือเพื่อเพิ่มบริการอื่นๆเข้าไปในช่วงระยะเวลาสั้นๆค่ะ กิจกรรมหรือการดำเนินการทางตลาดนะคะ กิจกรรมหรือการดำเนินการทางตลาด สร้างเว็บไซต์ มีการนำเสนอทางดิจิทัลด้วยหน้า landing page นะคะ ที่มีรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าและโปรโมชั่นที่มีนำเสนอ ในรูปแบบน่าสนใจ สร้างโอกาสในการขายและนำไปสู่การเติบโตของธุรกิจค่ะ ตรวจสอบและติดตามปัญหาที่ถูกถามมานะคะ ออกงานแสดงสินค้าท้องถิ่นค่ะ ออกงานแสดงสินค้าในจังหวัดหรือองค์กรภาครัฐจัดขึ้นนะคะ เป็นการทำตลาดที่มีประสิทธิภาพในยุคนี้ เพราะนอกจากที่จะทำให้ขายห้องพักได้ภายในงานแล้ว ยังเป็นการสร้างฐานกลุ่มลูกค้าใหม่ๆค่ะ ภายในงาน ใช้ผู้มีอิทธิพลบนโลกออนไลน์ค่ะ เป็นอีกวิธีการตลาดนะคะ ที่จ้างบุคคลที่มีอิทธิพลบนโลกออนไลน์ เช่นเน็ตไอดอลที่มีคนติดตามจำนวนมากยูทูบเบอร์นะคะ หรือคนติดตามดูเป็นจำนวนมากบนโลกออนไลน์มาช่วยโปรโมทให้ค่ะ สร้างเพจ Facebook นะคะ การสร้างเพจ Facebook นะคะก็คือขึ้นมาเป็นของตัวเอง ตั้งชื่อเพจเป็นชื่อรีสอร์ท เขียนเรื่องราวต่างๆนะคะ ให้กับคนทั่วไป หรือแฟนเพจนะคะ ได้ติดตามอย่างต่อเนื่องค่ะ เป็นการสร้างแบรนด์ แล้วก็ทำการตลาดให้ลูกค้าติดตามอย่างต่อเนื่อง มีแจกคูปองส่วนลดค่ะ ถ้าแจกคูปองส่วนลดให้ลูกค้าไปนะคะ ก็มีโอกาสสูงมากทีเดียวค่ะ ที่ลูกค้าจะกลับมาใช้บริการอีกครั้งหนึ่ง ช่วยให้การขยายกลุ่มลูกค้านะคะ ประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีการสร้าง Instagram นะคะ สร้าง Instagram ของรีสอร์ทนะคะ เพื่อโปรโมทและโพสต์รูปภาพสวยๆ โดยใช้ #FluffyResort นะคะ